ห้า แข้งดังที่อาจอดย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เริ่มต้นกันที่คนแรกนะครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ จากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ฮาแลนด์นะครับ ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบ ปี ถล่มตะข่ายในซีซั่นนี้ไปแล้วนะครับ สามสิบสาม ประตูรวมทุกรายการ แต่ต้นสังกัดอย่างดอร์ทมุนด์นะครับ ยังไม่สามารถต่อกรกับบาร์เยิร์น มิวนิคได้ แถมผลงานของทีมในซีซั่นนี้นะครับ ก็อาจจะพลาดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซีซั่นหน้า ทำให้ฮาแลนด์นะครับอาจจะหาสโมสรใหม่ในซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ว่าค่าฉีกสัญญาของฮาแลนด์นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร จะมีผลในซีซั่นหน้านะครับ แต่ตอนนี้มีทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมนะครับให้ความสนใจ อย่างเช่น แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี บาเยิร์นมิวนิค และแน่นอนว่าต้องใช้เงินมหาศาลในดีลนี้ โดยข่าวล่าสุดนะครับ ดอร์ทมุนด์ตั้งค่าตัวฮาแลนด์ไว้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งสถานการณ์การเงินของแต่ละสโมสรตอนนี้นะครับถือว่ายากมากๆ ที่จะยอมจ่ายระดับนี้เพื่อนักเตะเพียงคนเดียว ไม่แน่ว่าฮาแลนด์อาจจะต้องอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปในซีซั่นหน้าก็เป็นไปได้นะครับ ต่อด้วยนักเตะคนที่สองนะครับ แจ็ค กรีลิช จากแอสตันวิลล่า กรีลิชนะครับ คีย์แมนคนสำคัญและกัปตันทีมของแอสตันวิลล่าทำผลงานในซีซั่นนี้นะครับและซีซั่นก่อน ยิงรวมกันที่ สิบเจ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์โดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับกรีลิชมีข่าวอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่จากการที่แอสตันวิลล่าไม่ตกชั้นนะครับพวกเขาเลยตั้งค่าตัวกรีลิชไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ทำให้ผีแดงนะครับต้องมองหาตัวเลือกอื่น ล่าสุดนะครับกรีลิชมีแววว่าจะต้องอยู่กับวิลล่าต่อไปนะครับเพราะว่าทีมอาจจะปักป้ายขายไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว คนต่อไปนะครับนักเตะคนที่สาม พอล ป็อกบาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ นะครับมิโนไลโอล่า เอเย่นของป็อกบานะครับออกมาบอกว่าป็อกบาเตรียมย้ายไปหาความท้าทายใหม่นะครับแต่ด้วยผลงานที่ดีขึ้นนะครับทำให้ข่าวค่อยๆซาลงไป โดยล่าสุดนะครับป็อกบายังคงเป็นที่สนใจของเรอัล มาดริดและยูเวนตุสนะครับแต่ทางผีแดงนะครับจะไม่ยอมขายนักเตะออกไปแบบขาดทุนแน่นอนหลังทุ่มเงิน แปดสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับเพื่อดึงตัวเขามาร่วมทีม ซึ่งท่าทีของสองสโมสรนะครับที่สนใจดูจะชะงักลงไปนะครับหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อทางการเงินของสโมสรทำให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและโอเล่กุนนาโซชา มั่นใจว่าป็อกบาจะต่อสัญญาใหม่กับทีมแน่ แต่ถึงตอนนี้นะครับสัญญาใหม่ยังคงไม่คืบหน้า ป็อกบายังคงมีโอกาสย้ายทีม แต่สถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นไปได้ที่เขาอาจจะต้องอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป ต่อไปนะครับนักเตะคนที่สี่แฮร์รี่ เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ แฮร์รี่ เคนนะครับเขายังคงไล่ล่าความสำเร็จแรกของเขาอยู่และนี่คือปัญหาของสเปอร์นะครับหากไม่ได้แชมป์คาราบาวครับในซีซั่นนี้แล้วเคนจะต้องรอแชมป์อีกถึงเมื่อไหร่นะครับ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับกองหน้าระดับท็อปอย่างแฮร์รี่ เคนนะครับสมควรจะอยู่กับทีมที่มีลุ้นแชมป์ในทุกๆปีนะครับแต่อุปสรรคที่ทำให้เคนย้ายทีมไม่ได้นะครับก็คือค่าตัวของเขาซึ่งทางแดเนียล เรวี่นะครับบิ๊กบริหารของสเปอร์ต้องการเงินจำนวนมหาศาลนะครับหากต้องปล่อยแฮร์รี่ เคนออกจากทีมและที่สำคัญนะครับสเปอร์จะไม่ยอมปล่อยเคนให้กับสโมสรคู่แข่งร่วมลีกนะครับอย่างเด็ดขาดแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับคงมีน้อยทีมมากๆที่จะทุ่มเงินก้อนโตนะครับเพื่อดึงเคนไปร่วมทีมและคนสุดท้ายนะครับนักเตะคนที่ห้าคิเรียน เอ็มบัปเป้จากปารีส แซงต์แชร์กแมง เอ็มบัปเป้นะครับกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจอนาคตของเขานะครับว่าจะย้ายทีมหรือต่อสัญญากับปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับโดยปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นซีซั่นที่สี่ของเขากับ เป แอส เช แล้วและเขาสามารถกวาดแชมป์นะครับกับสโมสรมานับไม่ถ้วนขณะที่ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาอย่างมาก ซึ่งมีสองสโมสรนะครับที่สนใจในตัวของเอ็มบัปเป้คือลิเวอร์พูลนะครับที่มีข่าวพัวพันอยู่เรื่อยๆและอีกหนึ่งทีมนะครับคือเรอัล มาดริดที่ต้องการเอ็มบัปเป้นะครับมาสร้างกาลาติกอสภาคใหม่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเปเชมั่นใจว่าจะโน้มน้าวเอ็มบัปเป้นะครับให้อยู่กับทีมต่อไปได้แม้สัญญาฉบับเก่านะครับจะเหลือเพียงแค่ปีกว่าๆแต่เชื่อว่าสโมสรไม่ยอมเสียเขาไปแบบถูกๆแน่ สุดท้ายนะครับนักเตะทั้งห้าคนนี้นะครับถือว่าเป็นระดับโลกทั้งหมดเลยเขาอาจจะได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหรืออาจจะไม่ได้ย้ายก็ได้ต้องรอติดตามชมกันต่อไป
Yeah!
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ